ข้างในลูกสีเขียวมีอะไรนี่ เห็นไหมน้องๆ เห็นไหมลูกในลูกสีเขียว บีบช่วยกันบีบเร็วช่วยกันบีบเร็ว
ไหม
หนึ่งสองสามว้าย
รถ
นี่ไหนให้เพื่อนๆดูสิ
รถ
ไหน
รถ
เอาออกมาให้เพื่อนๆดูได้ไหม สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้องนิกกี้มาเล่นอะไรครับ
เป็นลูกโป่งสูบน้ำ
เล่นลูกโป่งน้ำนี่
ข้างในมีน้ำเล่น
เป็นลูกโป่ง Surprise ข้างในเป็นยังไงนะ ข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันทีละลูกดีกว่าไหนนิกกี้ เอาลูกไหนให้เพื่อนๆ
อันนี้
เอาลูกนี้เอาลูกสีฟ้าอ๋อไหนเพื่อนๆดูซิว่าข้างในลูกสีฟ้ามีอะไรนะ โอ้มันไม่แตก ไหนเอามือบีบ นิกกี้ต้องเอามือบีบแล้วแหละ
แม่เก๋คุณแม่
เดี๋ยวคุณแม่ช่วยเดี๋ยวคุณแม่ช่วย วางลงวางลง นี่สีฟ้านี่นะ เดี๋ยวเรา แม่จะจิกแล้วนะหนึ่งสองสาม อุ้ยอุ้ยน้องๆเห็นไหมว่าตัวอะไร น้องเห็นไหม
เป็ด
อ้าวหนึ่งสองสามโอ้นี่ไง น้องเป็ดน้อย
ไปไหน
ไหนให้เพื่อนๆดูหน่อยโชว์เพื่อนๆดูหน่อยเป็ดน้อยว่ายน้ำ โอ้โห น่ารักจังเลย
บอย
ปล่อยให้น้องเป็ดน้อยว่ายน้ำไปก่อน ที่จริงมันมีเสียงนะ แต่ว่าน้ำมันเข้านั่นไง เป็นเสียงแล้วน่ะ ต่อไป
บอยบ้า
ขอดูลูกสีเขียวหน่อยได้ไหมคะ
ได้
ขอดูลูกสีเขียวหน่อยนะน้องนิกกี้
ร้อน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 
น้องนิกกี้บีบ กี้บีบ บีบแรงๆบีบแรงๆเร็วๆแรงๆ
อืด อืด
บีบ ข้างในลูกสีเขียวมีอะไรนี่ เห็นไหมน้องๆ เห็นไหมลูกในลูกสีเขียว น้องนิกกี้จัดการ หนึ่งสองสามบีบช่วยกันบีบเร็วช่วยกันบีบเร็ว
ไม่
หนึ่งสองสาม
ร้อน
นี่ไหนให้เพื่อนๆดูสิ
ร้อน
ไหน
ร้อน
เอาออกมาให้เพื่อนๆดูได้ไหม
เอามาได้เอามาได้
นี่เดี๋ยวแม่เอาออกให้เพื่อนๆดูนะ นี่
หนึ่งสองสาม
นี
เกี่ยวไปไหนดูสิ
่ รถสีเขียว
เกี่ยวไปไหนดูสิ
โอ้ไหนเอาว่ายน้ำดูสิ โอ้โหว่ายน้ำว่ายน้ำรถสีเขียวว่ายน้ำเลย
น้ำมัน
ต่อไปเอาลูกไหน ต่อไปเอาลูกไหนดี ลูกไหนดีคะ
อะไร
เอาลูกสีแดงโอเคเอามาจัดการ เอาลูกสีแดงมาจัดการเลย ยึบไหนน้องเอาน้องนิกกี้จัดการเร็ว จัดการเร็ว <laughs> บีบบีบบีบเอ้ย
ได้
<laughs> เดี๋ยวคุณแม่จะทำการ จิกมันนะ หนึ่งสองสาม อุ้ย โอ้น้องๆมันบีบยากมากเลยเดี๋ยวเราต้องไปหาตัวช่วยอะไรมาจิ้มซะแล้ว
มาดื้อ
เดี๋ยวไปเอาอะไรมาจิ้มดีกว่าเนาะนี่แม่ได้ตัวช่วยมาแล้วนะเป็นล้อรถน้องนิกกี้ที่พังๆนะเดี๋ยวเราจะใช้ตรงปลายนี้จิ้มนะ อ่ะนิกกี้เอาไปมาจิ้มลูกสีแดงเร็ว อ่ะจิ้มลูกสีแดงดูซิข้างในมีอะไรนี่ลูกสีแดงลูกนี้ จิ้มสิ จิ้มลงไป ว้าว โอ้ยพอจิ้มแล้วน้ำมันพุ่งออกมาแบบนี้นะ ดูดิ เอาจิ้มอีกจิ้มอีก จิ้มอีกจิ้มอีกหลายๆลูกจิ้มจิ้มรูอื่นดิจิ้มรูอื่นดิ เอาจิ้มรูนี้จิ้มรูนี้ จิ้มรูนี้ จิ้มเลย จิ้มเลยว้ายนั่นไงแตกแล้วได้อะไรได้ลูกเป็ดอีกแล้ว เราได้ลูกเป็ดอีกแล้วนะ ต่อไปให้ลูกเป็ดมันลอยน้ำเล่นกับเพื่อนมันก่อน ต่อไปเรามาจิ้มลูกไหนดี จิ้มลูกสีอะไรดีคะ
เยอะเยอะ
ไหนอันไหนสีไหนสีไหน
ทีนี้
สีไหนเอามา
นี่
เอาจิ้ม อู้ แตกแล้วอุ้ยได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ
รถ
ได้รถนะ
นั่นนอน สีนั่นนอน
นี่เดี๋ยวแม่ให้เพื่อนๆดูรถก่อนนี่เอ้าน้องนิกกี้ไปจิ้มลูกสีน้ำเงินแล้วแตกแล้ว อ่ะให้น้องนิกกี้หยิบรถออกไป นี่หยิบได้ไหม
ไม่ได้
นี่ไง รถคันสีฟ้า เอามาวิ่งตรงนี้ วิ่งตรงนี้เลยนี่อ่ะ
สีแดงมาวิ่งตรงนี้
นี่
ดู
มีสองคันแล้วอ่ะต่อไป โอ้ หุย รถสีแดงอุ้ยเราได้รถสีแดง ไหนแกะออกมาสิ
เกะมันไม่ได้
โอ้นี่ไงทางนี้ไงนี่ แกะออกมาทางนี้นี่ นี่คันสีแดงสวยอะเหมือนรถแข่งเลย เหมือนรถแข่งเลยเนี่ยมันมีข้างหลังตรงนี้ด้วยนะน้องนี่ มีข้างหลัง โอ้ยสวยเบอร์96นี่อ่ะน้องโอ้จิ้มสีส้มอีกเหรอ โอ้ได้รถอีกแล้วคันสีส้มอันลูกสีส้มได้รถนะนี่รถสีเหลืองอันนี้กี้เอารถสีเหลืองออกมา
เอาละ
นี่ไงอ่ะหยิบ นี่ไหนให้เพื่อนๆดูหน่อย
นี่
ให้เพื่อนๆดูสีเหลืองนะให้แม่ดูสิ นี่
สีนั่น
เหมือนสีเหมือนสับปะรดเลย โอ้อันนั้นได้อะไรคะ
เป็ด
ได้เป็ดน้อยเป็ดน้อยได้เป็ดน้อยอ่ะอุ้ย โอ้สีเขียวจิ้มสีเขียว
สีเขียวเหรอ
ได้เป็ดน้อยเหมือนกันอ่ะจิ้มอีกจิ้มอีก
นี่คือหู
สีส้มอ่ะ จิ้ม โอ้อุ้ยอันนั้นอะไร
รถ
โอ้อันนี้ได้รถนะจากที่เราได้เป็ดมาหลายอันอ่ะนักกี้เอารถออกมา อันนี้รถสีเขียวอ่อน เขียวอ่อน เขียวมิ้นท์ รถสีเขียวมิ้นท์ อู้นั้นได้เป็ดนี่อันนี้รถสีเขียว
เล่นคน
เหลือลูกโป่งอีกกี่ลูกเนี่ยโอ้นี่ได้เป็ดอีกแล้ว โอ้ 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 โอ้อู้อันนี้ได้รถสีชมพูนะลูกโป่งสีชมพูได้รถสีชมพู นี่เดี๋ยวแม่ออกมาให้ดูน่ารักมากเลย
หมดแล้ว
อันไหนหมดยัง หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วนะคะนี่รถสีชมพูอุ้ยน่ารักรถสีชมพู love เป็นรูปหัวใจนี่ รูปหัวใจ
พี่สอบเป็น
เดี๋ยวเป็ดได้ไงล่ะเดี๋ยวเป็ดมันก็ไม่ร้องไหนบีบเป็ดให้เป็ดร้องหน่อย อ้าวทำไมไม่ร้องอ่ะ นี่นะคะรถที่เราได้มาจากลูกโป่ง Surprise นี่
ที่ธนาคาร
นี่ได้มาทั้งหมด6คันสวยมากเลย
นี่คือธนาคาร
นิกกี้หยิบทีละคันลงน้ำเลย
ตุ้มตุ้ม ตุ้ม คัน
นี่เอาลงน้ำมาว่ายในน้ำเลย
คัน ดู
โอ้รถวิ่ง
เราว่าข้างนู้น
ไหน
นี่
โอ้นี่น้องนิกกี้เรียงรถไว้ทางนี้เลยดูสิ
เรา
โอ้นิกกี้เรียงรถไว้ต่อกันยาวๆเลยนะ ให้ลูกเป็ดขึ้นรถได้ไหม
ไม่ได้อาจุลังก็ไป
นี่ไงให้ลูกเป็ดอยู่บนรถนี่ไง ไปเลยลูกเป็ดขี่รถ <laughs> นี่ไง ลูกเป็ดขี่รถอ่ะ
เราไปเลยเราไปเลย
ไปเลย
เอาเร็วนี่ไง
เดี๋ยวเรามานับเป็ดบ้างนะว่าเป็ดมีกี่ตัวนะ
ที่นี่เรา
นี่และนี่นะคะคือลูกเป็ดน้อยที่เราได้มาจาก ลูกโป่ง Surprise นะคะนี่เดี๋ยวเรามานับกันว่ามีกี่ตัว นิกกี้หยิบไปแล้ว1ตัวลงน้ำไปแล้ว
จุ่ม
2 3
ดี
4 5 6ตัว7ตัว8ตัว9ตัว10ตัว11ตัว12ตัวนะคะ นี่แม่ชอบคันสีชมพูมากเลยเดี๋ยวแม่เอาลูกเป็ดขึ้นคันสีชมพูดีกว่า
อันนี้สิ
นี่เอาลูกเป็ดขึ้นคันสีชมพู นี่ไปเลย ไปเลยเจ้าลูกเป็ดไปเลย
คันนี้ปะก่อนคันนี้
นี
คันนี้ปะก่อนคันนี้ปะ
่ โอ้ยเป็ดหล่นเป็ดหล่น อุ้ยอุ้ย นี่ มาแล้วจ้า ปืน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  นี่ลูกเป็ดขึ้นรถไปแล้ว
มาด้วย
ก็มาเหรอ โอ้ลูกเป็ดคันนิกกี้ก็มานะ โอ้จะมาหากันละจะมาหากัน ลูกเป็ดคันนิกกี้ขึ้นรถสีแดงมาเลยของแม่สีชมพู อ้าวหล่นอ้าวหล่น
เบล
เอาไปจอดข้างๆกัน ไปจอดข้างๆกันสิ
ตัวนี้
อ๋อจะจอดตรงนี้ก็ได้
ไปเลย
เป็ดหล่นอีกแหละ เดี๋ยวลูกเป็ดของแม่จะรถจะไปส่งในน้ำแล้วนะไปเลย เดี๋ยวรถจะไปส่งในน้ำนะให้ลงน้ำไปว่ายในน้ำนะ อันนั้นโอ้ยคว่ำน้องนิกกี้หนีหน่อย แม่จะไปส่งลูกเป็ดในน้ำ 1 2 3 ดื้อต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 ุ้มลูกเป็ดลงน้ำไปเลยรถก็ลงไปเลย
รถสำคัญมาแล้ว จะคำมาช่วย
น้องนิกกี้บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนิกกี้ด้วยนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
NickyNan Channel